ฮัลโหล ฮัลโหลครับฮัลโหลสวัสดีครับก่อนเร็ว นั่ง สวัสดีครับ อีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ อะไร จิกอะเห็นแม่เลยที่มีขนมกินนะ ของฮัลโหลอันนี้ นั่ง นี่ใครข้างหน้าเนี่ย กะรัดเหรอรัดไปนั่งยังไงอะรัดไม่เอา รัดนั่งลง เการัด นั่งลงก่อน เห็นไหมมันไม่ขู่คนอื่นด้วย จะเอาไหมล่ะนั่งลงสวัสดีแม่ก่อนเลย สวัสดีค่ะ อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะ เก่งมากเลยแม่กินขนม ใครอะ โอ้เถียงเถียง หนูนั่งลงสิหนูนั่งลง ไม่นั่งก็ไม่อดกินนะ ไหนสินั่งโซนั่ง ครับอ่ะ จิกจิกจิกครับ มาจิโก อะไรกันนะวุ่นวายอะ แล้วเป็นไงบ้างไม่จะแพ้เหรออุ้ย รัด หมดแล้ว อะไรล่ะอะไร